มาอีกคลิปหนึ่งครับ ว่าจะเลิกงาน เห็นเดินขึ้นเดินลงมาคืนครับผมเนาะว้า อาจารย์เหลียวของเราเนี่ย สุดยอดเลยครับ นิ่งมากครับผมนิ่งกึบใจเย็นมากครับไม่มีสลัดปุงกีดังปงเบงปงไม่สลัดเลยครับผม ถึงจะเป็นดินเหนียวจริงไม่สลัดครับ ไม่สลัดปุงกีให้มีการ สึกของ และไม่มีเสียงนะครับบางคนเนี่ยขุดเสียงดังปุ๊บปังโมงปังครับอันนี้ไม่มีเลยครับ เงียบกริบครับ ขับรถถนอมมากๆครับผม ดูยาระบีดังอิเดียแล้วครับเพราะไม่ได้ใส่ยาระบีไม่ได้ อัดยาระบีครับวันนี้ไม่มีตัวอัดเสียฮะ สุดยอดมากครับ นั่งคนเดียวคิดคนเดียว ขับไปด้วยคิดไปด้วยครับถือว่าสุดยอดครับ รุ่นนี้ของ XCMG จะเป็นเบาะที่ปรับ ตามแรงกระแทกครับเนาะเขาเรียกว่าเบาะอะไรเบาะโช้คหรือเปล่าครับ สปริงครับดึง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 อะขึ้นไปนั่งนี่คือจะไม่เมื่อยครับ ขับคันนี้จะไม่เมื่อยเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ครับขับแล้ว ไม่มีมันไม่กระแทกครับไม่เวลาขับไปแล้วมันไม่กระแทกเยอะมันก็จะเหมือนกับว่าเรานั่งแล้วมัน สั่นดึงดึงดึงตามสั่งตามรถตัวรถโยกครับ ความสั่นตัวรถครับ นะฮะข้อดีของคันนี้ครับขับแล้วก็สบายครับขับแล้วก็ ไม่ คือไม่เหนื่อยเนาะ นั่งขับไม่เหนื่อยครับทั้งวันไม่เหนื่อยครับ ถ้ามีปีกให้เจ้าเหลียวนี่คือจบครับ แต่เราไม่มีปีกนะ ก็เลยก็อยากทำคลิปให้เยอะสุดครับให้ได้เห็นการขุดโคกหนองนาหลายๆขั้นตอนครับผมการทำงานหลายๆขั้นตอนและงานที่ โอ้โห ทางมันน่วมครับเนาะชั้นที่สองดินมันน่วมก็เลยเจ้าเหลียวใช้ ดินกรวดดินเหนียวปูทางไว้ครับเนาะเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนครับ น่าจะถึงใกล้เวลาเลิกงานของเราแล้วครับ ฝีมืออย่างนี้ครับไม่ต้องห่วงครับอยู่ตรงไหนใครก็รักครับฝีมืออย่างนี้ครับ ฝีมือ การขุดเจาะการ control รถ ถือว่านิ่งมากๆครับไม่มีกระโชกว่องห้าครับไม่มีสันปุงกีกงเวงกงเวงไม่มีฮะ ทำงานนิ่มมากครับ นี่ฮะ จะเรียกว่าปุงกีมันหลวมนิดๆครับเพราะว่านี่เรายังไม่ได้อัดจาระบีเลยครับแต่ทำงานมาวันนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวไปซื้อที่อาจารบีมาใหม่ครับพรุ่งนี้จะให้เจ้าเหลียวจัดการ อัดจาระบีครับ มาด้านนี้ ติดมากครับไม่ยอมเปิด กระจกเลยครับเนาะทำงาน เปิดกระจกประหยัดน้ำมันครับประหยัด น้ำมันครับไม่เปิดแอร์ครับผม นี่ฮะ ดินยังพอดันได้ครับก็ใช้ ปุงกีครับดันดินออกไปเพราะดินมันยังน่วมเนาะเราสามารถที่จะดันดินออกไปให้ห่างจาก คันบ่อครับเพื่อที่จะยกดินขึ้นมาจากด้านล่างครับเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะพลังเหลือๆครับ นี่ฮะรถ200ครับผมเนาะทำงานแล้วก็ได้เนื้องานจริงๆครับผม ได้เนื้องานมากๆเลยครับ พรุ่งนี้นี่3 โมงเช้าเนี่ยเพราะว่าจบแน่นอนครับ เหลืออีกแค่ไม่เยอะครับแค่ทำทางขึ้นนิดหน่อยครับเจ้าเหลียวเคลียร์แน่เสร็จแน่นอนครับ ก่อน3 โมงเช้าพรุ่งนี้ผมว่าอีกชั่วโมงหนึ่งเจ้าเหลียวเคลียร์จบแน่นอนของบ่อนี้แล้วก็ มาดึงดินเคลียร์ริ่งดินด้านบนได้เลยครับเนาะ ถ้าเราใช้รถใหญ่2 คันนะครับ ขุดวันเดียวได้เสร็จคันละบ่อเลยครับเนาะคันละบ่อคันละบ่อแล้วก็เคลียร์ริ่งวันหนึ่งก็ขุดคลองไส้ไก่ก็จบครับ ให้รับผิดชอบคนละข้างไปเลยครับผม ข้างใครข้างมันไปเลย สมมติถ้ามา2คันครับให้ขุดคนละบ่อแล้วครับแล้วก็เคลียร์ของใครของมันไปเลยหรือว่าเคลียร์ใครรับผิดชอบบ่อไหนก็เคลียร์คันบ่อของตัวเองไปแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่คนละเส้นคนละฝั่งครับ น่าจะทำการอยู่ที่ประมาณ2วันครับจบครับก็ มันก็ใช้เวลา4วันครับในการทำงาน หลังจากที่จอดมา3เดือนครับมาทำงานก็ยังคล่องตัวเหมือนเดิมครับเนี่ย ดูการขุดเจาะครับดึงขึ้นมาเลยครับเต็มมาโอ้โห ใกล้ถึงเวลาเลิกงานครับจะให้น้องพักแล้วครับยังไม่ได้ไปซื้อเครื่องดื่มมาให้น้องเลย ต้องให้เครื่องดื่มเพื่อบำรุงร่างกายซะหน่อยครับ คนขับนี่ต้องมีใจรักแล้วก็ นิ่งมากๆครับขับรถแมคโครที่แต่งโคกหนองนาครับเนาะ นั่งอยู่ในรถคนเดียว ไม่ได้คุยกับใครครับนั่ง ทำงานตลอดเวลา นี่ฮะสุดยอดถือว่าความอดทนสูงมากครับแล้วก็มีใจรักเรื่องพวกนี้ครับเหมือนเจ้าเจดเรซซิ่งครับเราอยู่คนเดียว เจ้าเหลียวก็อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวแบบเงาๆครับอยู่ไม่มีใครเนาะ ไม่มีใครเป็นเพื่อนนอกจาก FC ที่มาติดตามชม หรือพาลูกพาหลานมาดู การขุด โคกหนองนาโมเดลครับ เจ้าเหลียวนี่ไม่มีกระโชกโฮกฮากเลยครับ นิ่งกึบครับทำงาน ถือว่านิ่งมาก เพราะอ่านเกมออกจริงๆครับคนนี้ เด็กคนนี้ถือว่าประสบการณ์ การขุดโคกหนองนามาโชกโชนครับ รูดครับ นี่ฮะ เพื่อความสวยงามครับพรุ่งนี้ดินแห้งแน่นอนว่าเป็นดินเหนียวเนาะ พรุ่งนี้นี่เกาะตัวกันแน่นแน่นอนนะ ด้านบนนี้ถ้าเคลียริ่งเป็นคันบ่อก็จะออกมาสวยงามครับตอนนี้เราแค่ตกแต่งคือขุดเป็นรูปร่างบ่อไปก่อนครับพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการบริหารเรื่องของ การแต่งคันแต่ง slope ให้สวยงามครับ เจ้าเหลียวนี่คือขับรถไม่กระตุกปุ้งกีเลยครับไม่สลัดปุ้งกีแรงเลยถือว่า ถนอมรถมากๆครับเนี่ย ทักษะของเจ้าเหลียว จะไม่สลัดปุ้งกีดังปุ้งแบงปุ้งแบงครับไม่ครับ นิ่มมากๆครับ รักรถถนอมรถมากครับนี่ฮะ บรรยากาศช่วงเย็นอากาศ ช่วง จะ5 โมงเย็นก็อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเริ่มหนาวมีลมพัดหนาวๆมาแล้วนะ บรรยากาศเริ่ม ขี้เกียจอาบน้ำครับบรรยากาศอย่างนี้เนาะ จ้วงเข้าไป สุดยอดครับ พรุ่งนี้เราจะย้ายเจ้า SK 200 SF ครับกลับไปที่โกดังก่อนครับช่วงเช้าจะได้ย้ายกลับมาที่ ย้ายมาที่สูงเนินครับบ้านอังกรวงครับตำบลสุนทรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อีกหนึ่งแปลงครับผมแปลงนั้นก็ไม่น่าจะยากครับเป็นสัดส่วน3 ไร่เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะให้เจ้าเจดเรซซิ่งครับไปทำการตรงนั้นครับเนาะ เจ้าเหลียวน่าจะได้ย้ายไปที่เมื่อรืนผมจะปักแปลงครับ ปักแปลง บ้านหนองม่วงครับหนึ่งแปลงครับเนาะ แปลงบ้านหนองม่วงก็น่าจะจบครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ น่าจะขึ้นแล้วครับผมเนาะ น่าจะ ถึงเวลาเลิกงานของพวกเราแล้วครับโอ้ดูฮะตรงนี้ดินเป็นน่วมครับผมเนาะ ดินเป็นดินเหนียวดินน่วม เอาตัวกันไปให้รอดครับอ้าวลุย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 ตัวใหญ่ครับเนาะโอ้ นี่ฮะ เจ้า XCMG 215C ครับวันนี้ ถึงเวลา พักผ่อนครับ ถึงเวลาเลิกงานละทำแค่นี้แหละครับไม่ต้องไปทำเยอะหรอกมันเหนื่อย พักผ่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับผม ตรงนี้จะเป็นดินที่น่วมมากครับ เดี๋ยวน่าจะเคลียร์ขึ้นไปก่อนมาดูไปแล้ว มันเป็นดินน่วมครับดินที่ดินเละยังมีน้ำ ความชื้นของน้ำตรงนี้ครับเนาะดูครับ ตักขึ้นมาแต่ทรงพลังมากๆครับผม โยนครั้งละตันกว่าเกือบ2 ตันซะด้วยซ้ำครับ เราน่าจะดึงตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้นครับ ดึงขี้เลนขี้ดินเหนียวไปก่อนครับ พรุ่งนี้ทำการแค่ชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าจบครับตรงนี้แล้วก็เคลียริ่ง ขอบบ่อแล้วก็ทำการขุดคลองไส้ไก่ครับ น่าจะจบแล้วครับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าพรุ่งนี้ ขุดคลองไส้ไก่หรือเคลียริ่งเสร็จก็มะรืน1 วันก็เท่ากับเราทำการอยู่ที่3 วันครึ่งครับโคกหนองนาโมเดลของพวกเรา ถ้าแปลงนี้ขุดง่ายๆครับก็ถือว่ามันก็ต้องพูดถึงบริบทพื้นที่ครับ พื้นที่ที่ขุดง่ายขุดไม่มีปัญหาก็จะทำให้เราทำงานง่ายมากขึ้นครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ให้กำลังใจทีมงานพวกเราหน่วยที่2ครับให้กำลังใจอาจารย์เหลียวครับนั่นฮะ เหลียวบุรีรัมย์ครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ นี่ฮะ มืออาชีพจริงๆครับผมยอมรับครับว่าเขามีฝีมือจริง ไม่ได้มาเล่นครับมาเอาจริงครับผมเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ